หนุ่มเขมรอัดคลิปฝากถึงคนไทย เขาฝากถึงว่ายังไง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันนะครับ อย่าหมั่นไส้เขานะครับ เพราะเขายังเกิดไม่ทันเลย มาพูดแล้ว โอ้โห ปากดีมากๆเลยนะครับ หนุ่มเขมรคนนี้ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังหนุ่มหล่อหนุ่มเขมรนะครับ พ่อหนุ่มเขมรนะครับ เขามาอัดคลิปนะอัดคลิปฝากถึงคนไทย คนไทยจงฟังสิ่งที่เขาพูดด้วยนะครับ โอ้โห อยากจะบอกว่าน่าจะไปศึกษาเกี่ยวประวัติศาสตร์มาใหม่นะครับ พ่อหนุ่มเขมรคนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับว่าหนุ่มเขมรคนนี้เขามาพูดอะไร ไปฟังกันเลยนะครับ
ไอ้ที่เขาร้องเนี่ยเขาร้องเพลงชาติของเขานะครับ เป็นเพลงชาติประจำชาติของกัมพูชาตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วทำไมเขาจะร้องเพลงชาติไม่ได้อะครับ เขาร้องในพื้นที่ของเขานะครับ เขาไม่ได้ไปร้องในพื้นที่ของไทย และไม่เคยที่จะยุ อยากได้แดนดินของใครด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้าเขาร้องในพื้นที่ของเขาไม่ได้เนี่ยทำไมอ่ะไม่ให้เขาร้องล่ะ
ครับ
ถ้าเขาจะร้องเนี่ย เพลงประจำชาติของเขาเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรครับ มันคือการร้องเพลงปฏิบัติแต่ร้องเพลงชาติประจำเช้า เวลา 7 โมงนาฬิกา คือเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าคนไทยเองควรจะศึกษานะครับ ประวัติของประเทศกัมพูชานะครับ ให้ได้เยอะมากที่สุด
ต้องศึกษา
เพื่อ
ต้องไปศึกษา
ไม่ให้เอาไปเป็นข่าว มันปะปนกันนะครับ และคนไทยหลายคนเข้าใจผิด โอ้โหดุเดือด จะยิงกันไหมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ คุณต้องศึกษาประวัตินะครับ และข่าวบางข่าวเนี่ยเอาไปลงประวัติ เอาไปลงเอาไปพูดนะครับ มั่วซั่วไปหมดเลย อันนี้ทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดกันได้นะครับ นี่มันเป็นเพลงร้องประจำทุกเช้า 7 โมงนาฬิกานะไทยก็มีประเพณีร้องเพลงประจำชาติเหมือนกันทำไม คุณไปพูดว่า ทำไมชอบร้องเพลงอ่ะพูดอย่างนี้เหมือนประชดเหรอ แสดงว่าคนเอาไปพูดข่าวในข่าวเนี่ยไม่ได้ศึกษาประวัติของกัมพูชาเลย และเขาร้องในดินแดนของเขา ไม่ได้ร้องในดินแดนของไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กัมพูชาจะทำอะไรจะต้อง ไปขออนุญาตคุณก่อนเหรอ ที่คุณคอยวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเนี่ย อันนี้คือ ผมมองว่ามันเป็นการยั่วยุนะครับให้คนทะเลาะกันมากกว่านะครับ
ยั่วยุ ยั่วยุ
และล่าสุดเนี่ย มีการ ชาวกัมพูชา เป็นภรรยาคนใหญ่คนโตเข้าไป เคารพบูชา และร้องเพลงปลุกใจ คนบางคนเนี่ย เอาไปลงข่าวอย่างงู้นอย่างนี้และพยายามขุดเรื่องเก่าๆมา พูดคุย เหมือนท่านนายพลพูด ท่านเคยเจอผมและปี54อย่าให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นและต้องเจอกันอีกอันนี้มันคือคำพูดโยโย่นะครับ ซึ่งเราไม่อยากมีปัญหากันผมเอง คิดว่า เราควรจะพูดในเรื่องที่ดีนะครับอย่าให้มีปัญหากันถ้ามีปัญหา ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย มันจะต้องสู้กันอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อประวัติศาสตร์ของกัมพูชา <coughs> ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ยังไม่มีไทยเลย เป็นต้นกำเนิดนะคิดว่าเขาจะยอมครับซึ่งแม้ว่าทุกวันนี้ประเทศจะเล็ก แต่ก็ไม่ได้ล่มสลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่เสียไปแล้วก็ควรจะให้มันเสียไปอันไหนที่เรามีเราก็รักษาแค่นี้อย่ามา ลักขโมยนะครับซึ่งกันและกันเราก็ควรที่จะแบ่งเขตกันรักษากันนะครับ แต่ถ้า ฝ่ายไทยยังยั่วยุนะครับ ขุดเรื่องเก่าๆมาพูดคุยนะครับ ฝั่งกัมพูชาก็เดือดสิครับ ฝั่งคุณก็เดือดสุดท้ายก็เป็นเรื่อง นะครับผมขอเลยนะครับ คนไทยเองควรจะมี นะครับจิตใจที่ดีเอาเรื่องที่ จริง นะครับ พูดจากความจริงใจเราเห็นอะไรเราพูดอันนั้น ถ้าคุณยังปะปนยังมั่วซั่วพูดไม่ตรงนะครับ มีแต่อยากได้และอยากได้ มันมีเขตที่กำหนดนะครับถ้าอยากได้ จนถึงที่สุดนะครับหมดลมหายใจก็สู้เหมือนกันนะ ถ้าอยากลองดีมันก็ต้อง สูญเสียกันทั้งสองฝ่าย และสุดท้ายนะครับ ผมไม่อยากพูดอะไรมาก ผมอยากให้คนไทยเนี่ยนะครับ เปิดโลกให้กว้างนะครับ รู้อันไหนดี อันไหนไม่ดีนะ อันไหนที่เราได้ไปแล้ว เรามีไปแล้ว เรารักษาไปนะครับ ไม่ได้อิจฉา ไม่ได้อยากได้คืนนะครับ ยินดีด้วยซ้ำที่นะครับ ได้ไปแล้วมันเติบโต แต่ถ้าอยากได้เพิ่มคงจะยาก คงไม่ได้นะครับ
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ เขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยตั้งเนี่ยไทยยังไม่เกิดเลย <laughs> กัมพูชาก่อตั้งไทยนี่ยังไม่เกิดเลย เออเฮอจริงเหรอครับ ฮะ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆคนนี้ เขาน่าจะศึกษาประวัติศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วเนาะ เขาถึงกล้าพูดออกมาพูดแบบนี้ โอเคทุกคน ได้ฟังแล้วทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยบ้าง หลังจากที่เขาได้ฟังหนุ่มเขมรคนนี้แล้วเนี่ย เขาได้มาคอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์แรกคนนี้นะครับ เขาบอกว่า แล้วถ้าคนไทยไปร้องเพลงชาติที่ปราสาทเขาวิหารบ้างล่ะ อย่าว่าไปร้องเพลงเลยครับ เข้าไปได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ฮะ เข้าไปได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ คนไทยอ่ะฮะ เออคือความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะครับ เขาบอกว่า แต่มันมาร้องอยู่แผ่นดินไทย ไอ้ฟอย <laughs> แม่งไม่ได้เข้าพระวิหารไปแล้วสัก <laughs> ติดเป็นนิสัย ไอ้ <coughs> มันเป็นคำพูดไม่เพราะนะครับ มันเป็นคำหยาบก็เลยไม่อ่านดีกว่านะครับ ความจริงต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ไม่ได้ว่า แต่ให้มึงไปร้องที่บ้านมึงแต่ที่มาร้องในแผ่นดินไทย สร้างหลักฐานเท็จเหมือนครั้งก่อน ขโมยปราสาทแล้วไม่ดูแลปล่อยให้โทรม เข้าใจนะความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า แสดงว่าอยู่ไทยนานนะเนี่ย พูดไทยชัด พูดไทยชัดขนาดนี้ก็น่าจะอยู่ไทยนานแหละครับนะความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ปี54เคยร้องน้ำตาคลอเบ้ามาแล้วนี่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้นะครับ เขาบอกว่า มึงอะไปศึกษาประวัติศาสตร์บ้านมึงให้ดีก่อน แล้วค่อยมาปรึกษาประวัติศาสตร์ประเทศไทย มั่วซั่วไม่รู้จริง หรือพูดตอนกูสูบบุหรี่ มึงยังเป็นวุ้นอยู่ในท้องแม่มึงอยู่เลย งงมาก หนุ่มเขมรนะบอกให้คนไทยเนี่ยไปศึกษาประวัติศาสตร์มาดีๆอย่าพูดมั่วซั่วว่างั้น ตกลงใครมั่วเนี่ยท่าน เขมรตกลงใครมั่วเนี่ย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า อย่าพูดค่ะ เพราะเรื่องนี้เลิกพูดเถอะ อย่าเลย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า แล้วทำไมต้องมาร้อง ตรงนี้เพื่อ ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไอ้ที่ร้องอ่ะร้องได้ร้องผิดที่ ก็ได้ฟังเพลงสุดท้าย ต่อมานะครับเขาบอกว่าร้องในพื้นที่ของคุณเขาจะว่าอะไรแต่ข้ามมาร้องฝั่งไทย แล้ว ใจเขาคิดยังไงครับ ทุกคนก็เห็นนี่ เขาเข้ามาร้องฝั่งไทย เขาเข้ามาร้องฝั่งไทย ถ้าเขาร้องฝั่งตัวเองเนี่ย ไอ้ทหารไทยก็คงไม่ไปวุ่นวายหรอกครับเพราะเขาก็อยู่ดินแดน ของตัวเอง นะคุณก็อยู่ดินแดนของคุณนี่คุณมาร้อง เอาแม่บ้านมาร้องไอ้ในดินแดนไทยนี่คุณคิดว่าคุณคิดอะไรอยู่ นะครับ มาสร้าง หลักฐานไว้หรือเปล่า นะเผื่ออนาคตข้างหน้า ได้เอาไป ให้คนอื่นดูว่านี่แหละ ปราสาทตาเหมือนเป็นของกัมพูชา มีหลักฐานไงถ่ายรูปร้องเพลงคลิปร้องเพลงไงครับมีหลักฐาน ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าพูดเอาดีเข้าตัวหมด ปากบอกไม่อยากได้อะไร แต่การกระทำส้น เท้ามาก ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสรุปร้องเพลงชาติเขตไทยได้หรอประเทศอื่นเรายังไม่ไปร้องประเทศเขาเลย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าดูสาระรูปตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะมาพูดแล้วยังจะมาบอกให้คนไทยไปศึกษา ประวัติศาสตร์อีก ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าแบบนี้แหละคนเขมรเรียนวันละ2 ชั่วโมงก็ได้แค่นี้แหละ จะยิงกันไหมเป็นคำพูดของทหารเขมรนะ <laughs> ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นประเทศที่ไม่น่าศึกษาเขมรคบยาก ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่านี่มันแผ่นดินของไทยนะครับจะมาร้องในแผ่นดินไทยเพื่อ ถ้าร้องแผ่นดินบ้านคุณพวกผมก็ไม่ไปวุ่นวาย อะไรหรอกครับ นี่มันแผ่นดินไทย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า มึงเป็นนายพลเหรอถึงรู้เจตนาของเขาว่าทำไปเพื่ออะไร ความเขียนต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า อธิบายซะยาวไม่มีความหมายของเพลงนั้นเลย ต่อมานะครับเขาบอกว่าถ้าวันนั้นพากันร้องเพลงให้บุญนำพาของอ้ายไหมไทยป่านนี้เรื่องก็คงไม่เกิดขึ้น <laughs> ถูกต้อง <laughs> ชอบคอมเมนต์นี้มากเลย ให้สายแน่นบึนต้องหนาว ทีหลังนะครับร้องเพลงให้บุญนำพาดีกว่า ดังแน่นอน ความยินต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าทำไมไม่มาร้องที่พี่ไม้บ้างล่ะปราสาทเขาพนมรุ้งก็ด้วย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า นายจ้างอยู่ไหน ที่จ้างไอ้หนุ่มคนนี้ทำงานโปรดส่งมันกลับไปร้องเพลงชาติเขมร ที่ประเทศมันด่วนเลยนะครับ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ไปทำงานก่อสร้างแบบเดิมเหอะพ่อหนุ่มไม่ต้องพูด ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเคยเจอเพลงปี54มาแล้ว อยากเจอเพลงปี68ไหมฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า สมัยสงครามผมไปดูแลศูนย์อพยพเขมรหลายที่แนวชายแดนตั้งแต่ศรีสะเกษสุรินทร์ ตาพระยาอรัญเขาตะงอกและจังหวัดตราด นี่เป็นทหารพิมพ์นะครับทหารของไทย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า มึงเรียนจบป.6 ใช่ไหมมึงคนไทยไหม เขมร ชัดๆความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า สยามเกิดก่อนประเทศมึงอีกนครวัดของสยาม จบงาน ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าประวัติศาสตร์ประเทศมึงยังไม่เกิดเลย ก็หนุ่มเขมรเขาบอกแล้วไงว่า เนี่ย เขมรอยู่เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยยังไม่เกิดเลย แล้วเขาก็บอกให้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆก่อนจะมาพูด มันจะยั่วอายุกัน ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ประวัติศาสตร์ประเทศมึงมีอะไรน่าจดจำหรอ ถึงต้องดู ตายตายตาย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเขาทำเพื่อรักษาดินแดนไว้ให้ลูกหลานครับคุณจะร้องเพลงอะไรคุณ ไปร้องประเทศคุณ ตามนั้นความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า แล้วนครวัดเคยเป็นของไทยฉันไปร้องเพลงชาติไทยโบกธงไทยในนครวัดได้ใช่ไหมฉันศึกษามาแล้วอย่าห่วง ไอโบกธงเนี่ยผมงงมากเลยนะทำไมคนกัมพูชาเวลาเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเนี่ยทำไมเขาชอบเอาธงเนี่ยไปแบบ ไปโบกตามสถานที่ต่างๆนะแล้วก็ไปเต้น ไปเต้นท่าไอ้รำท่าเขมรของเขาตามสถานที่ต่างๆนะที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการเอาธง ไปให้ชาวต่างชาติถือแล้วก็เนี่ย ผมเห็นหลายคลิปแล้ว นะครับเวลาเขาไปเที่ยวนะครับทั้งเพจในเขมรด้วยผมไปดูโอ้โหเอาธงไปให้เขา ไปเหมือนไปเยียดให้เขาแล้วก็ให้เขาโบกอ่ะโอ้โหควรให้ใครไปศึกษาประวัติศาสตร์ดีเนี่ยทุกคนคิดดูดิ ไทยยังไม่เกิดเลยนะเขาบอกเราควรไปศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆแล้วท่านเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้เหมือนกันเนี่ย โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนครับผมฝากด้วยนะครับผม ทำเพจนะครับเป็นเพจชื่อ Narong Channel นั่นแหละครับทุกคนก็ฝากกดติดตามนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมอยากให้ผ่าน 10,000 ซับเร็วๆนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นผมทำคอนเทนต์แบบ ตลกตลกปะปะปนกันไปนะครับโอเคครับทุกคนครับยังไงก็ฝากกดติดตามเพจให้ครบ 10,000 เร็วๆด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อ